โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่องดรุณบทที่ สามสิบเอ็ด ในระดับชั้นอนุบาล สาม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตาแจ่มจ่ายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกในสัปดาห์นี้สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อ teacher นะ ที่สำคัญเด็กๆต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่ไปในที่ชุมชนหรือที่มีผู้คนเยอะๆนะคะ teacher เป็นห่วงนะ ก่อนอื่น teacher ขอลับสมองก่อนเลยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าให้นักเรียนเขียนคำกริยา เด็กๆลืมกันไปหรือยังคะ คำกริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการ สภาพการกระทำ หรือบอกสภาพคำนามหรือสรรพนาม เพื่อให้ได้ความหมาย teacher จะยกตัวอย่างนะคะ เช่น กิน เดิน นอน ร้องไห้ เป็นต้นค่ะเด็กๆ เด็กๆเขียนคำตอบมานะคะ ใส่สมุดเล่มสีเขียว ที่ลืมไม่ได้เลย วันที่เดือน แล้วก็ปีพศนะคะ teacher รอตรวจอยู่นะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ หยิบหนังสือดรุณขึ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่ สามสิบเอ็ด ค่ะเด็กๆ แต่เดี๋ยวก่อน teacher ขอเช็คชื่อก่อนเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆ มากันครบทุกคนครบทุกห้องไหมคะ เด็กๆ ช่วย teacher ตอบได้นะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ teacher ได้ยินเพื่อนๆตอบด้วยว่ามากันครบทุกคนครบทุกห้องแล้ว เด็กๆต้องสัญญาก่อน เด็กๆต้องชี้มือตาม teacher นะคะ อ่านตาม teacher ทุกคำนะ เก่งมากค่ะเด็กๆ Let's go ไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ บทบท ทออีทีไม่เอกที่ เลข สามสิบเอ็ด ไทย บทที่ สามสิบเอ็ด ว่าด้วยไม้ตรี ไม้จัตวา และวรรณยุกต์ในคำสั้นบางคำค่ะเด็กๆ ตอ ไม้หันอากาศ วอ ตัว ไม้จัตวา ตั๋ว อีกครั้งค่ะ ตั๋ว เอ จอ เจ ไม้ตี เจ๊ สอ แม่หันอากาศ วอ สัว เจ๊ สัว อีกครั้งค่ะ เจ๊ สัว เอ รอ อือ อ เรือ โอ ปอ อะ โปะ ไม่ตีโป๊ะ เรือโป๊ะ อีกครั้งค่ะ เรือโป๊ะ แอ มอ แม่ ไม่เอก แม่ จอ อา จา ไม่จัตวา จ๋า แม่ จ๋า อีกครั้งค่ะ แม่ จ๋า อ อา อา เอ จอ เจ ไม่ตี เจ อา เจ อีกครั้งค่ะ อา เจ ดอ อู ดู ดอ อู ดู ไม่จัตวา ดู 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 อีกครั้งค่ะ ดู ดู โอ ตอ อะ โต ไม่ตีโต๊ะ อีกครั้งค่ะ โต๊ะ ขอ อา ขา เอ ปอ เป ไม่จัตวา เป๋ ขา เป๋ อีกครั้งค่ะ ขา เป๋ เอ ทอ อา เทา ไม่โท เท่า แอ กอ แก ไม่เอก แก่ เท่า แก่ อีกครั้งค่ะ เท่า แก่ ตอ อา ตา แอ ปอ อะ แปะ ไม่ตีแปะ ตาแปะ อีกครั้งค่ะ ตาแปะ กอ รอ อะ กระ เอ ปอ อา เปา ไม่จัตวา เป๋า กระเป๋า อีกครั้งค่ะ กระเป๋า จอ อะ จะ ไม่ตีจะ เอ อ เอ ไม่จัตวา เอ จะ เอ อีกครั้งค่ะ จะ เอ ไปไหนคะ ไม่ไปไหนค่ะ เอาไหมล่ะ ชิชิ ไม่เอา นี่แน่ ทำไมเจ้าไม่ดู ต่อไปให้ดูดีๆนะ เจ้าค่ะ จะดูต่อไป ใจเราถ้าได้ที่เท่าแก่ ก็จะใคร่ได้ที่เจ๊สัวต่อต่อไป เนื้อสะเต๊ะนี้ใครๆทำ ดีสู้มารยูไม่ได้ ตาแป๊ะที่มีน้ำใจดี ก็ได้ชื่อว่าดีกว่าเจ๊สัวใจมุทะลุ หนูจ๋า อย่าว่าจ๊ะเอ๋ ล้อผู้เฒ่าผู้แก่นะจ๊ะจ๊ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อ่านตาม teacher ทันไหมคะ teacher ขอเฉลยลับสมองก่อนเลยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่า ให้นักเรียนเขียนคำกริยาค่ะ Number one ข้อที่หนึ่ง teacher ให้คำว่า กินค่ะเด็กๆ Number two ข้อที่สอง teacher ให้คำว่า อ่านค่ะเด็กๆ Number three ข้อที่สาม teacher ให้คำว่า พูดค่ะเด็กๆ เด็กๆ เขียนคำกริยาคำอะไรก็ได้นะคะ ที่เกิดความหมาย teacher ให้ถูกทุกคนถูกทุกข้อเลยค่ะเด็กๆ สุดท้ายนี้ teacher ฝากให้เด็กๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ห่างหน้าจอมือถือด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย